สวัสดีค่ะ FC ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงจังเลยช่วงนี้ประเทศนอร์เวย์หนาวมากๆ มื้อนี้-9 องศานะคะ ถนนลื่นมาก ขับรถอะไรก็ต้องระวังเนาะ หนาวจนบ่อยากเฮ็ดหยังเลยนะคะ เวลาไปทำงานนี่ พี่ลินต้องตื่นแต่ตี 4 เนาะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องมาทำความสะอาด เอ้ย มาต้องปัดรถปัดหยัง ขูดน้ำแข็งขูดหยังออกก่อนจะไปทำงานเนาะ เลิกงานมาก็กลับเข้ามาก็นอนเลย ทำกับข้าวกับหยังก็แช่น้ำอุ่น แช่น้ำหยังก็นอนเลย ก็บ่มีอารมณ์เฮ็ดอิหยังเลย ช่วงนี้หนาวมากๆ และเป็นช่วงอากาศที่หนาว และเป็นช่วงที่น่าเบื่อนะ ของประเทศนอร์เวย์นี่แหละ ถ้าเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วง høst ที่จะเข้า vinter น่ะเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะหนาวหนาวมากๆ เป็นช่วงที่น่าเบื่อ ถ้าช่วงเริ่มต้นไอ้ høst น่ะ ถ้าช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงน่ะ มันจะสวย เพราะว่ามันจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าถ้าเลยมาหลังจากนั้นแล้ว เลยมาหลังจากนั้นแล้วจะมาเข้า vinter เนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อมากๆเลย แล้วก็ส่วนมากก็สิอยู่แต่บ้าน แต่สำหรับฝรั่งเขาก็จะออกไปเล่นสกีเล่นหยัง ถ้า snow ซะพวกหิมะอิหยังมา เขาก็จะออกไปข้างนอกไปเล่นสกี เล่นสโนว์บอร์ด เล่นอิหยังของเขานั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่เป็นเนาะ <laughs> เรามาจากเมืองไทย เล่นสกีบ่เป็น เคยลองแล้วนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน เฒ่าแล้วนะคะ ย้านหาอะไหล่บ่ได้ก็เลย ไม่เอาดีกว่าค่ะ แล้วบัดทีนี้ มื้อนี้เนาะ สิมาเว้าเรื่องช่วงอากาศแบบนี้ อากาศมันซึมเศร้าแบบนี้แม่นบ่ล่ะ ก็เลย ช่วงว่างงาน ช่วงเลิกงาน ช่วงวันหยุดเจ้าของส่วนมากแล้วช่วงนี้ก็สิเห็นอยู่แล้ว ถ้าช่วงวันหยุดลินก็สิมีแต่นอน มีแต่นอนอย่างเดียวเลย ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าช่วงที่เราว่างเราไปข้างนอกไม่ได้ เรื่องข้างนอกมันบ่มีหยังเฮ็ดหลาย ก็หาอะไรทำดีกว่า ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่า เออ ในเมื่อเรามาจากเมืองไทย เรามีฝีมือ เรามีฝีมือการเฮ็ดกับข้าว แล้วก็กับอาหารไทยนะคะ อาหารไทยหลาย ๆ เมนูเลยที่เป็นที่ถูกใจแล้วก็ฝรั่งเขาชอบนั่นเองนะ อย่างที่ยอดๆฮิตกันเลยที่คิดว่าทุกคนน่ะจะเฮ็ดได้ ก็คือการเฮ็ดสปริงโรล ก็คือปอเปี๊ยะบ้านเฮานั่นแหละ การทำปอเปี๊ยะ ที่ประเทศนอร์เวย์เขาจะเรียกว่า vårrull vårrull นะคะ แล้วก็ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียก spring roll spring roll แม่นบ่ล่ะ บาดนี้ก็เลยมีไอเดียว่า อ่ะ อยู่บ้านซื่อๆ บ่มีหยังเฮ็ด อากาศก็บ่ดี ไปไสก็บ่ได้ หารายได้เสริมดีกว่าช่วงนี้นะ ก็เลยมีไอเดีย ก็เลยคิดไอเดียมาว่าทำปอเปี๊ยะขายดีกว่า เป็นรายได้เสริม ดีกว่านอน ดีกว่านอน เพราะว่าก็นอนทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว แล้วก็ข้างนอกนั่น ตอนนี้ข้างนอกมืด แล้วก็สว่างแค่ประมาณ อยู่นี่ ตอนเช้านี่จะเริ่มสว่างประมาณ เกือบ9 โมงเช้ามันจะเริ่มสว่าง9 โมงเช้าแล้วก็จะมามืดอีกที่นึงเนี่ยประมาณบ่าย 3บ่าย 3 ครึ่งนี่เริ่มมืดแล้ว ก็คือสว่างบ่กี่ชั่วโมง สว่างแค่ประมาณ5 ชั่วโมง4-5 ชั่วโมงแค่นั้นเองนอกนั้นก็มืดตลอด มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายก็เลยว่ามีไอเดียขึ้นมาว่านี่แหละก็จะเฮ็ดหารายได้เสริมช่วงวันหยุดที่ตัวเองอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปไหน ดีกว่านอนเบื่อๆเซ็งๆอยู่ที่บ้านก็เลยคิดหารายได้เสริมโดยการเฮ็ดไอ้ ปอเปี๊ยะขายนะคะแรกๆเลยนี่ พี่ลินถามขายให้เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเพราะว่าเพื่อนร่วมงานมันจะมีหลายชาติแล้วก็มีคนนอร์ทนะมีคนฝรั่งมีอย่างสิเขาก็ชอบอาหารไทยอยู่แล้วนะคะ การเริ่มต้นไอเดียวันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นไอเดียมาแล้วก็เว้ากับเพื่อนร่วมงานเว้ากับเพื่อนที่เป็นฝรั่งก็ได้ออเดอร์มาแล้วนะคะ วันนี้ได้ออเดอร์มา200 โครน200 โครนถ้าตีเป็นเงินไทยก็700 บาท <laughs> 700 บาท พอจะเริ่มพูดเริ่มคิดมาดิฉันก็ได้ออเดอร์เลยนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานที่เป็นฝรั่งนี่แหละ เป็นคนนอร์ทเป็นคนชาวนอร์เวย์เป็นผู้หญิง นะคะเขาก็เลยเขาชอบไงเขาชอบอาหารไทยแล้วเขาอยากกินแล้วก็ถามว่าจริง ๆ แล้วเขา ฝรั่งส่วนหลายคนก็เฮ็ดเป็นนะพวกปอเปี๊ยะพวกโวรุนพวกสปริงโรลเนี่ยฝรั่งเขาก็เฮ็ดเป็นคือกัน แต่ว่าพูดถึงว่าการเฮ็ดของเขานั่นมันบ่ได้แบบบ่ได้รสชาติไทยๆเหมือนกับที่คนไทยเฮาเฮ็ดเองเพราะว่าคนไทยเฮาสิมีสูตรโน่นนั่นนี่เฮ็ดแม่นบ่ล่ะเฮาสิมี ซอสของเราที่เป็นเรารู้เคล็ดลับต่างๆ อะไรปรับปรุงรสชาติอะไรที่มันเป็น original ของคนไทยเราจริงๆเนี่ยถ้าเป็นคนไทยจริงๆเฮ็ดอะมันจะอร่อยกว่า นะคะนี่ เพื่อนเขาก็เฮ็ดบ่เป็นแต่เขาชอบกินเขาก็เลยสั่งนะคะมื้อนี้ก็ได้ออเดอร์มาแล้ว200ได้200คนนะคะ แล้วก็คิดว่าจะเฮ็ดไปให้เพื่อนให้เขา ให้คนที่เขาสั่งแล้ว แล้วก็จะเฮ็ดไปให้เพื่อน ที่อยู่ในที่ทำงานนั่นแหละจะไปเฮ็ดให้เขาลองชิมซะก่อน ให้ทุกคนชิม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 ดูซะก่อนว่าโอเค ถ้าเกิดว่าชอบ ก็คุณก็สามารถสั่งได้ เอาไปอ่อยเงี้ยเอาไปตกเบ็ดก่อนอะไรเงี้ยเออก็ทำไปให้ไปทำให้เขาที่เขาสั่งด้วยแล้วก็ เอาไปเฮ็ดให้เขาชิมพร้อมถ้าเกิดว่าถ้าเขามักเขาหยังเขาก็สั่งเฮาทีหลังแล้วก็เฮาก็กระจายข่าวไปเรื่อยๆในที่ทำงาน ว่าเออฉันทำ ปอเปี๊ยะขายนะ อะไรถ้าเธอสนใจเธอก็สั่งได้อะไรประมาณเนี้ยคือเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะหรอกเราก็แค่นั่งอยู่บ้านอยู่บ้านเฉยๆนั่นแหละ แล้วถ้าใครเขาอยากได้เดี๋ยวเขาก็โทรมาสั่งหรือเขาก็สั่งเองเราก็ค่อยทำเราก็เพราะว่าปอเปี๊ยะมันที่นี่มันมีครบหมดอยู่แล้วไงเราก็แค่ออกไปซื้อแล้วก็มาทำนั่งรอแค่ออเดอร์ว่า เขาจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ในความคิดก็คือกสิลงขายในอันนั้นพร้อมนะคะ ใน Facebook มันจะมีไอ้นั่นนะ ที่มันเป็นใน หน้าหนึ่งที่มันเขียนว่า Marketplace น่ะ Marketplace นั่นแหละ เพราะว่าก็มีฝรั่ง มีคนไทย มีอหย่างหลาย ๆ คนที่ลงขายได้นั่นคือกัน แล้วก็เลยสิคิดว่าจะเอาลงขายด้านนั้นด้วย จะลงขายใน Marketplace ด้วย ขายในที่ทำงานด้วย ขายให้คนรู้จักด้วย เพราะว่าเราโซเชียล พี่เป็นคนที่รู้จัก ส่วนมากจะเป็นฝรั่งที่รู้จัก ก็คือคนรอบตัวนั่นแหละ ก็คือให้เขาส่งต่อข่าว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 ส่งข่าวแบบ ผ่านต่อคนรู้จักอะไรประมาณนี้นั่นแหละ แล้วก็สิลงขายเล็กๆน้อยๆใน Marketplace ในเพจ Facebook บ้าง แต่ก็สิขายแค่ในพื้นที่ แต่คือว่าแบบว่า ถ้าใครอยากได้อยากหยังก็ให้เขาโทรมาสั่งหรือว่าส่งเมลลิงก์มาสั่งแล้วก็ให้เขามารับอย่างประมาณนี้ หรือจะเฮ็ดให้แบบว่าถ้าเกิดว่าคุณมีงานคล้ายๆว่าเผื่อเขาจัดปาร์ตี้ที่บ้านจะมีงานเลี้ยงงานอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะได้เมนูปอเปี๊ยะไปเป็นอาหารในงานอะไรเราก็จะรับทำอะไรประมาณนี้อย่าง50-60ชิ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าถามว่าลิ้นขายเท่าใดแรกๆนั้น ลิ้นขายให้หมู่ให้คนรู้จักกันรอบๆตัวลิ้นขายไม่แพงนะคะ เพราะว่าการลงทุนกับบ่หลายก็บอกเลยว่าลงทุนนิดเดียวลงทุนไม่เยอะนะคะแล้วก็สิขายในราคาขายของพี่เนี่ยพี่สิขายเริ่มต้นขายให้เพื่อนเลยเนี่ยจะขายอยู่ที่ ลินขายอยู่ที่ 12 ชิ้น 12 ชิ้นนะคะ 12 ชิ้นในราคา 100 โครน 12 ชิ้นในราคา 100 โครนนะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทย 12 ชิ้นน่ะ100 โครนก็ 100 โครนก็สิ300ตอนนี้เงินไทยก็ตีซะ300 370 บาท 370 บาทต่อ 12 ชิ้นนะคะ ก็จะตกเป็นเท่าไหร่ล่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยลองดูก็ 12 ชิ้นก็จะอยู่ที่12 ชิ้น 100 โครนนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ชิ้นละ35 บาท ชิ้นหนึ่งอ่ะปอเปี๊ยะบ้านเราอ่ะไอเป็นแท่งอ่ะก็สิก็บ่ได้ใหญ่อลังวังเวอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าชิ้นประมาณเท่าไหร่นะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ชิ้นละ35 บาทเนาะก็นั่นแหละเฮ็ดขายๆไปเงิน100 200เก็บเล็กผสมน้อยมันก็เป็นรายได้เสริมนะดีกว่าอยู่ซื่อๆแม่นบ่ล่ะคือบางที่เพื่อเขามีงานมีหยังเขาอยากได้เฮาก็สั่งไป40 50จังซี่ก็ถ้าเปิดว่า40 50ชิ้นนี่ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 40 50 ชิ้นนะ40 50 ชิ้นนะทำรอบนึงเพราะว่าปกติลิ้นเฮ็ดอะตอนช่วงที่ลิ้นเฮ็ดไอ้ปอเปียะเฮ็ดไว้ถ้ากินนะเพราะว่าเฮ็ดไว้พวนพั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 นไว้แล้ว ส่วนมากลิ้นสิแช่แข็งไว้เลย คือที่นี่เขาจะเรียก frozen ก็คือเอาแช่แข็งไว้เลย แล้วก็เวลาที่เราจะกินเนี่ย เวลาเราทำเสร็จเนี่ยเราก็แช่แข็งไว้แล้วก็เอาไปส่งลูกค้า เวลาที่ลูกค้าสิกินเนี่ยเขาก็เอาขึ้นจากช่องฟรีซมาแล้วก็ลงทอดได้เลย นะคะ ง่ายๆ เพราะว่าคนส่วนมากจะชอบซื้อของแบบนี้แหละ กับประเทศนอร์เวย์เนี่ย เขาจะมีเป็นกินพวกอาหารแช่แข็งแบบนี้เป็นประจำ เป็นกิจลักษณะของเขาอยู่แล้ว ก็คือเวลาเขาสั่งไปเทื่อละ 10 20 ชิ้นจั่งซี้ เขาก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เวลาเขาจะกินเขาก็ออกมาทอด ทอดใส่กระทะ แล้วก็กินได้เลย สะดวกสบาย เพราะว่าอยู่นี่เขาเป็นอยู่แล้ว เขารู้จักโวเขารู้จักสปริงโรลดีอยู่แล้ว เพราะว่าร้านอาหารไทยในต่างประเทศ ในประเทศนอร์เวย์นี่หลายคัก ติดต่อกันเป็นเมือง แต่ก็จริงๆ ถ้าเขาขายในร้านอาหารน่ะ มันก็แพงไง ร้านอาหารรู้สึกว่าสิจักชิ้น สี่ห้าชิ้นหรือเปล่าที่เป็น 100 น่ะนะ แต่ว่าเราก็ขายคือให้ลูกค้าไปทอดเองอะสิ ก็ 12 ชิ้น 12 ชิ้นก็ 100 บาทก็คุ้มนะ ถ้าเขาสั่ง 200 ขึ้นไปก็สิให้เขา 25 ชิ้น อิหยังประมาณนี้นั่นแหละ ก็ขายไม่แพงค่ะ ขายแค่เป็นรายได้เสริม มีอะไรทำเล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นเองอะนะคะ นะ คนไทยเฮาถ้าขยัน ถ้าขยัน ถ้าเสาะแสวงหา ยิ่งแต่คนที่มีคนรู้จักคนหลาย มีโซเชียลรอบตัวเนี่ย งัดออกมาเลย คุณมีความสามารถอะไร ยิ่งอาหารไทยนี่ ถ้าไผมีความสามารถ ถ้าไผเฮ็ดอาหารไทยเก่งนี่ ขายเลยคนรอบตัว ถ้ายิ่งถ้าไผออกได้ไปเฮ็ดงาน รู้จักคนหลายๆ นี่ โซเชียลรอบตัวใช้ให้เป็นประโยชน์ ขายเอาเลย เงิน 100 200 เก็บเล็กผสมน้อย มันก็เป็นเงิน แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดไปเลย ฝึกฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ นะคะ นะ มื้อนี้คนเฮา คนไทยนะคะ อยู่ไสก็บ่อดตาย บ่ว่าคนไทย บ่ว่าไผก็แล้วแต่ล่ะ ถ้าขยัน ถ้าขยัน ถ้าอดทน ถ้าฉลาดนะคะ มองหาจับสิ่งรอบตัวให้เป็นเงินเป็นทอง หาเล็กๆ น้อยๆ ยิ่งคนไทยเนี่ย ความสามารถในการเฮ็ดกับข้าว เมนูกับข้าว อิหยังประมาณนี้นั่นแหละ คนทั่วโลกเขาชอบอาหารไทยอยู่แล้ว จับของพวกนี้เข้ามาเฮ็ด เฮ็ดให้มันเป็นเงินเป็นทอง อย่าคิดว่าจะ ลงมือทำเลย จะทำอะไรลงมือทำเลย พี่ลินคิดมื้อนี้ พี่ลินบอกเพื่อนร่วมงาน พี่ลินได้ออเดอร์มาเลยมื้อนี้ 200 คนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็สิหวังว่ามันจะได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าถ้าหลายก็คือสิบ่มีเวลาเฮ็ดให้เขาดอก เพราะว่างานเจ้าของก็หลายอยู่แล้ว จะอาศัยเฮ็ดช่วงวันหยุด วันอาทิตย์จันทร์แค่นั้นพอ บ่ต้องเอาหลาย ย้านรวย ย้านเมื่อยตายก่อนนะคะ นะ จั่งใดมื้อนี้ก็มาบอกข่าวทุกคนว่า <laughs> หารายได้เสริมช่วงอากาศแย่ๆ แบบนี้นะคะ ดีกว่านอนปัจจุบันซื่อๆ หาอิหยังเฮ็ดได้เงินได้ทอง 400 500 ต่ออาทิตย์ก็ยังดีเนาะ นะ มื้อนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ต่อสู้กับชีวิตไป ช่วงนี้โควิดยิ่งหลาย หาอะไรทำ อยู่บ้านใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะ อดทนทุกคนนะคะ ขยัน อดทน ไม่มีวันอดตายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ